วันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนพัดลมมอเตอร์คอยล์เย็น Sharp นะครับ มันจะเป็นแบบนี้มันจะอยู่ข้างในกรอบในครอบแบบนี้ ในพลาสติกตัวนี้ แกะออกมาเลยพอดีสั่งอะไรมาแล้ว อะไรจากศูนย์ นี่นะครับ นี่เป็นมอเตอร์แท้ ของ Sharp เลย นี่ เดี๋ยวเปลี่ยน ซีลยางใส่แล้วก็ เฉพาะตัวมอเตอร์กับแกนพวกโรเตอร์พวกนี้ใส่เข้าไปใน body เก่า อันนี้เป็น body เก่านะครับ นี่ body เก่า อันนี้เราแกะออกมาให้ดูเลย อันนี้ตัวเก่าที่เสีย อันนี้ตัวใหม่ อะไรที่เอามาจากศูนย์ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ นะ แล้วก็ต่อสายไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดู เอาใส่ ตามขั้วเดิมนะ มันเป็นไฟ ลายนิวตันนะครับ ไฟ220โวลต์ ก็ประกอบใส่ใน body เหมือนเดิม เพราะว่าตัวนี้เป็นไฟ210โวลต์นะครับ ไฟบ้าน ก็จากดูที่ nameplate นะ สเปค nameplate รุ่นเดียวกัน ตัวแท้เลยนะครับตัวนี้ แท้จากศูนย์เลย ของ Sharp เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งคือ เราก็ถอด ซีลยางหัวท้ายมาใส่กับตัวใหม่เหมือนเดิม ถอดจากตัวเก่านะ อันนี้ตัวเก่าแล้ว นี่ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็เตรียมประกอบได้ หลังจากประกอบเข้ากับโครง body เหมือนเดิมแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราก็ใส่ใบพัดตัวนี้แล้วก็ลองไฟ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็ลองไฟ ตัวนี้มันจะเป็นมอเตอร์สามารถกลับทางหมุนได้นะ จะหมุนทั้งซ้ายทั้งขวาได้ แต่ถ้าเกิดว่า มันหมุนทิศทางผิดแล้วก็ กลับขดเขาเรียกกลับโรเตอร์ข้างใน กลับสเตเตอร์ข้างใน เนี่ย เอาตัวเก่าเนี่ยเป็นแบบก็ได้ มันจะสามารถที่จะถอด แกะฝาครอบตัวนี้ออก แล้วก็จะกลับเรื่องสเตเตอร์ข้างในให้มันหมุนกลับทางได้ กลับทางหมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวามอเตอร์ตัวนี้